ทางการกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับว่าแต่ละท่านชื่ออะไรกันบ้างครับ
네, 먼저 태국 기자분들에게 각자 자기소개 부탁드리겠습니다.
네, 안녕하세요. สวัสดีครับ 어, 빅스의 래퍼 란입니다. 반갑습니다.
ชื่อแลลีนะคะ
สวัสดีครับ 빅스의 보컬 레오입니다.
เลโอนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ 현빈입니다.
ฮงบินค่ะ
สวัสดีครับ 빅스 리더 N입니다.
Leader N ค่ะ
สวัสดีครับ 빅스의 막내 혁입니다.
มักเน่ฮยอกนะคะ
สวัสดีครับ 빅스 귀염둥이 보컬 켄입니다.
แคนที่น่ารักนะคะ
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับหยุดยาวกันมาอยากจะอวยพรแฟนๆของวงเราปีใหม่อะไรไหมครับ
네, 이제 태국, 태국에 방문해 주셨는데 이제 새해잖아요. 기자분들에게 새해 인사 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 여러분 새해 복 많이 받으시길 바라고요. 어, 올해 늘 행복한 일만 그리고 좋은 일만 가득하시길 바랍니다. 그리 고 빅스를 더 좋아하는 한 해가 되었으면 좋겠습니다.
ทุกคน ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ในปี สองพันสิบห้า นี้เนี่ยอยากให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรง แล้วขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นปีที่ทุกคนต้องให้ความรักกับวิกเยอะๆด้วยนะคะ
ครับนะฮะเอาละครับมาถึงคำถามแรกดีกว่าครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่าที่มาที่ไปครับของชื่อวงวิกเนี่ยนะฮะมันมาจากอะไรครับ
많은 분들이 궁금해하고 계시는데 빅스의 뜻은 어떤 뜻이 담겨 있을까요?
네, Voice Visual Value in Excess라 해서 최고의 목소리, 최고의 비주얼, 최고의 가치라는 뜻을 가지고 있습니다.
VIXX นี่คือมีความหมายว่า voice visual value in excess นะคะ คือมีความหมายว่าเสียงที่ดี
ครับ
แล้วก็มี visual ด้วยแล้วก็จะเป็นมีมูลค่าที่สูงด้วยค่ะ
ครับ อืมมีวิสัยทัศน์นะฮะแล้วก็มีมูลค่าด้วยนะครับมาถึงเริ่มต้นปีนี้ สองพันสิบห้า ครับเพิ่งเริ่มเข้าสู่ปีนี้มาเลยแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายในปีนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
이제 이천십오 년을 맞이를 했는데 빅스의 목표가 있다면 어 떤 목표가 있을까요?
ครับ คุณเคนก่อนก็ได้ครับอ่ะเอาเริ่มก่อน
ครับ 어, 이천십오 년의 목표는 음, 저 개, 개인으로 하는 건가요, 지금?
ครับเป้าหมายส่วนตัวครับในปี สองพันสิบห้า ครับผมคุณเคนครับ
개 인적으로 개인적으로 어, 제 개인적인 빅스, 아, 제 개인적인 목표는 이천십오 년에는 더 건강하고, 어, 팬 여러분들께 더 멋진 모습 보여드려서 저희를 더 많이 사랑해주시는 그런 한 해가 됐으면 좋겠습니다.
ในปี สองพันสิบห้า นี้นี่อยากได้ความรักจากแฟนคลับมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
เราอยากได้สุขภาพแข็งแรงด้วย
อ่านะครับมักเน่ยอกครับ
네, 어, 저 혁이 같은 경우는 어, 좀 더 많은 노래와 좀 더 멋있는 무대를 보여드리고 싶고요. 그리고 또 많은 분들께, 많은 대중분들께 인정받고 사랑받는 그런 빅스가 되는 게 목표입니다.
ในเป้าหมายปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ อยากร้องเพลงบนเวทีมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ แล้วอยากจะโชว์ performance ที่ดีที่สุดให้กับแฟนคลับมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
แล้วอยากได้เป็นวิกอยากให้ทุกคนเนี่ยยอมรับวิกให้มากกว่านี้ด้วยค่ะ
ครับ มาเมืองไทยบ่อยๆด้วยเอาไหมครับ
태국을 많이 방문해 주셔야 됩니다.
아, 네, 저희야 좋죠. 네.
อ๋อมามันทุกเดือนเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะ 매달 오셔야 됩니다.
아, 불러만 주신다면 매번.
ถ้าเกิดว่าเรียกมานี่มาทุกครั้งเลยค่ะ
เหรอ ครับผม คุณเอ็นครับ
네, 제 개인적인 목표로는 드라마 주연이 되는 게 목표고요. <laughs> 그리고 이번에 좀 더 팬분들과 많이 이야기하고 많이 대화하는 시간이 있었으면 좋겠습니다.
ครับ เด
그리고 빅스로서는 좀 더 트렌드가 되고 유행이 되는 그런 한 해가 되었으면 좋겠습니다.
ปี สองพันสิบห้า เนี่ย อันนี้เล่นตลกหน่อยนะคะเขาอยากเป็นพระเอกในละครด้วยนะคะ
ครับ อ่า
เป็นพระเอกในละครด้วย แล้วนอกจากนี้แล้วอยากเป็นปีที่พูดคุยกับแฟนคลับมากขึ้น แล้วใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเป้าหมายของวิกอย่างเดียวเนี่ย อยากจะเป็นผู้นำในของปี สองพันสิบห้า ด้วย
ครับ ในเรื่องของแฟชั่นด้วยนะฮะ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ ไม่แน่เร็วนี้อาจจะมีผลงานละครออกมาให้ได้ดูกันนะครับ ต่อมาครับผมฮองบินครับ
어, 제 목표는 저희 빅스의 앨범과 음악을 어, 더 많은 사람들이, 더 많은 분들이 사랑해주시고 들어줄 수 있게 더 좋게 만드는 것입니다.
ในปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ อยากจะแต่งเพลงให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ตอบรับจากแฟนคลับได้ดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ อยากจะทำเพลงที่ทุกคนเฮฮาสนุกด้วยกัน
ครับ ครับ
มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ยังไงแฟนคลับนะฮะ ก็รอติดตามแล้วกันครับ เชื่อว่าเร็วๆนี้น่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้ฟังกันนะครับ ต่อมาครับ เลโอครับ
네, 저의 목표는 어, 십오 년에는 저도 빅스도 그리고 저희 팬분들도 가족들도 모두 더 행복했으면 좋겠어요.
ในปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ ทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้ง member ของ VIXX ด้วยนะคะ แล้วแฟนๆด้วย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมากกว่าปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
ครับผมนะฮะ สุดท้ายครับ ราวีครับ
네, 일단 개인적인 목표는 이제 래퍼로서 그리고 프로듀서로서 좋은 결과물로 좋은 성과를 거두는 게 네, 제 개인적인 목표인 것 같습니다.
สองพันสิบห้า นี้นะคะ อยากจะได้กระแสตอบรับในส่วนของโปรดิวเซอร์ให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่แต่งเพลง
ครับ เป็นแรปเปอร์ด้วยนะฮะ ต่อมาครับ คำถามต่อมานะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้เดินทางกลับมาเมืองไทยครับ ครั้งนี้อยากไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
태국에 이번에 두 번째 방문이신데 태국에서 가보고 싶은 곳이 있다면 어디를 가장 가보고 싶으세요?
어, 일단은 저희 빅스가 다 같이 얘기했던 곳이 파타야에 꼭 가보고 싶고요. 그리고 야시장이 있다고 하더라고요. 그곳에 가서 또 맛있는 음식들도 많이 먹고 싶고 구경을 꼭 해보고 싶습니다.
ได้ยินมานะคะว่าพัทยาเนี่ยเป็นทะเลที่สวยมาก
ครับ
อยากจะไปพัทยาด้วยแล้วนอกจากพัทยาแล้วอยากจะไปตลาดนัดด้วยนะคะ
ครับ
มีแฟนๆมาบอกด้วยนะคะว่าตลาดนัดประเทศไทยสวยมาก
ตลาดนัดหรือตลาดน้ำ
ตลาด ตลาดนัดค่ะ
อ๋อ ตลาดนัดนะฮะเออ
แล้วก็อยากจะกินอาหารที่อร่อยด้วย
ครับผม ดีนะครับ ไม่บอกว่าอยากกินอะไร ถ้าเกิดบอกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวมาเต็มแน่นอน
먹고 싶 은 거를 이 자리에서 말씀하시면 팬분들이 준비해가지고 다 갖다 드릴 수가 있다고 합니다.
นะฮะ ครับ บอกว่าชอบของอร่อยไว้ดีกว่า ถ้าบอกระบุไปปั๊บเดี๋ยวจะมาเป็นร้อยกล่องเลยนะฮะ
먹고 싶은 거 지금 하나 말씀해 주시면 팬분 들이 전달 해 요.
아 니 요, 저 희 가 드려야 된다고 생각을 합니다.
ไม่เขาบอกไม่ดีกว่า
아, 네.
เขาจะเตรียมมาให้แฟนคลับเองดีกว่าค่ะ
อ่า งั้นพูดถึงความพิเศษในงานวันนี้ดีกว่า
그리고
นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นความพิเศษในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
오늘 새해를 맞이를 했고 오늘 또 이제 팬미팅이 있으시잖아요. 팬, 팬분들에게 준비한 특별한 노래가 있다면 어떤 노래를 준비하셨나요?
네, 일단 저희가 태국에 온 지가 좀 시간이 많이 돼서 그동안 저희 빅스가 준비해서 활동했던 신곡들을 많이 못 보여드린 것 같아서 또 신곡들을 여러분들에게 보여드릴 생각입니다.
ไม่ได้มาเมืองไทยเป็นเวลาสองปีแล้วนะคะคือไม่ได้มาร้องเพลงให้กับแฟนคลับมาเป็นเวลาสองปีแล้วด้วย
ครับ
คือวันนี้นะคะได้เตรียมเวทีที่เป็นเพลงใหม่มาให้กับแฟนๆได้ฟังในวันนี้ด้วย แล้วอยาก
ครับ
นอกจากนี้อยากได้ใกล้ชิดกับแฟนๆบนเวทีด้วยค่ะ
อืม พูดถึงความประทับใจในปีที่ผ่านมา สองพันสิบสี่ กันบ้างดีกว่าครับ ว่าแต่ละคนมีความประทับใจอะไรบ้าง
네, 이천십오 년을 맞이를 했잖아요. 그러면 지난 해에 가장 기억에 남는 게 있다면 어떤 게 가장 기억에 남으세요?
<clears throat> 네, 저 같은 경우는 이제 저희가 작년 이천십사 년도에 어, 빅스로서 첫 단독 콘서트를 이제 팬분들과 했던 게 제일 기억에 많이 남습니다.
ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะที่ที่พวกเขาเก็บเป็นความทรงจำไว้ที่ดีที่สุดเนี่ยคือได้จัดคอนเสิร์ตแบบรูปแบบเต็มตัวของ VIXX มาเป็นครั้งแรกนะคะเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ นะครับ ก็ปีที่ผ่านมาวงวีก็ถือว่าได้รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ถ้าสมมุติว่าแต่ละท่านนะฮะสามารถเลือกของขวัญให้กับ member ของเราได้ จะเลือกของขวัญอะไรให้กับใครครับ เริ่มจาก อ่ะ ลาวีก่อนก็ได้ครับ
새해 선물로 멤버들에게 선물을 주신다면 각자 어떤 선물을 해주고 싶으신지 라비 씨 먼저 부탁드리겠습니다.
선물이요? 어, 선물을 준다면 어, 일단 명호 형에게는 아, 뭐 주지? 어, 멤버들에게 줄 거는 좀 생각을 해봐야 될 것 같습니다. 네.
จะให้อะไรดีต้อง
아직 잘 모르겠어요.
คิดดูก่อนนะคะว่าจะให้อะไรตอนนี้ยังตอบไม่ได้
ครับ แล้วให้ให้ใครครับยังไม่
누구 한테 주고 싶으세요?
ถ้าเลือกได้แค่คนเดียวนะ
한 사람 만 고른다면?
주, 어, 주면은 한 사람만 주긴 싫고요. 어, 다 주고 싶고, 어, 선물이란 게 지금 미리 생각해 놓은 건 없어서, 네, 꼭 생각해서 주고 싶네요. 그 줘야 될 것 같네요, 마치.
ที่คิวพูดแบบนี้คือไม่ให้ไม่ได้แล้ว คือต้องให้ของขวัญกับ member แล้วนะคะแต่ตอนนี้ระบุ
ต้องให้ ให้ต้องให้ครับผม ให้ได้คนเดียว
ระบุแค่คนเดียวเนี่ยระบุไม่ได้อยากจะให้ทุกคนเลย
ระบุไม่ได้ อ๋อแล้วให้ใครเป็นคนแรกตอบได้ไหม
그러면 누구한테 가장 제일 처음으로 주고 싶어요?
동시에 줄 거예요. 다, 다 해줄 거예요.
ผมจะให้ทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ
ให้พร้อมกันเลย
For VIXX.
โอ้ถ้าเกิดตอบอย่างนี้ที่เหลือก็ต้องตอบเหมือนกันนะสิ
그렇게 대답하시면 친구분들이 다 그렇게 대답을 하실 건데.
뭐, 그럼 빅, 그럼 빅스의 단합력이 참 좋은 거겠죠?
ถ้าอย่าง
อันนี้เป็นการรวมตัวของ VIXX ที่ดีมากเลยนะคะ
อ๋องั้นผมถาม leader ดีกว่าครับ
리더한테 여쭤볼게요.
네. 아, 저. 저는 어, 저와 여행을 함께 갈 수 있는 여행권을 주고 싶습니다.
เขาอยากจะให้ตั๋วไปเที่ยวท่องเที่ยวนะคะ
อ่าให้ตั๋วไปท่องเที่ยวเที่ยวที่ไหนครับ
어디로 놀러 가고 싶으세요?
어, 파타야로 가도록 하겠습니다.
เลือกเป็นพัทยาดีกว่านะคะ
อ๋อไปพัทยานั่งรถไปก็ได้นะฮะสองชั่วโมงถึง
차 타고 두 시간이면 갑니다.
아, 그래요? 아, 그러면 지 금 당장 갈까요, 멤버들?
ครับ
ไปกันตอนนี้ดีกว่าไหมคะ
ไปกันตอนนี้เลยนะครับเออพัทยาไม่มีสนามบินให้ใครเป็นคนแรก
누구한테 가장 주고 싶으세요?
어, 저는 음, 차례대로 만약에 준다면 아무래도 우리 혁군이 되게 반길 것 같아서 혁군에게 먼저 주면 좋아하지 않을까 생각이 됩니다.
ให้กับฮอกดีกว่า เพราะว่าฮอกเนี่ยจะทำโต้ตอบได้ดีมาก
อ๋อเห็นไหมครับเขาเลือกแล้วนะครับ
라비 씨 보셨어요? 선택을 해주셨어요.
네네. 저랑은 다른 사람인 것 같아요.
เขาบอกว่า leader เป็นคนที่ผิดกับเขามาก
อ๋อ
เข้ากันไม่ได้เขาบอก
ที่ผิดเพราะว่าไม่ให้ของขวัญเราใช่ไหม
왜냐면 이제 라비 씨한테 엔 씨가 라비 씨한테 선물을 안 주셔서 지금 화가 나신 거예요.
어, 아니요. 저 하나도 화나지 않았고요. 어, 저는 굉장히 공평하기 때문에 모두에게 주고 싶습니다.
โอ้ไม่เป็นไรเขารับได้รับได้เพราะว่าเขาอยากจะให้กับทุกคนไม่ผิดกับ leader นะคะ
อ๋อได้ครับอ่ะต่อมาครับเลโอครับอยากจะให้ของขวัญอะไรกับใครครับในช่วงปีใหม่
네,레오 씨.
저는 그냥 비타민 제품을 선물해 줄 수 있을 것 같아요.
เลโอเนี่ยเขาอยากจะให้วิตามินนะคะ
ครับวิตามินให้กับใครครับ
누구한테 드릴 거예요?
다.
ทุกคน
ทุกคนนะครับผมต่อมาครับองบินครับ
네, 홍빈 씨는
어, 저는 엔 형에게 선크림을, 네, 이렇게 더운 곳에 왔을 때는 피부를 관리를 잘해야 되거든요. 더 까매지지 말라고 선크림을 선물해주고 싶네요.
เขาบอกว่า leader เอ็นเนี่ยเป็นคนที่ผิวคล้ำอยู่แล้วนะคะอยากจะซื้อ
ครับ
sun cream ให้เขา เพราะเมืองไทยอากาศร้อนนะคะ
อ๋อ
ไม่อยากให้ผิวคล้ำกว่านี้ อยากจะซื้อ sun cream ให้
โอ้นะฮะ
꼭, 꼭 사주세요. 꼭.
ต้องซื้อให้นะคะ
네, 사 는 거 죠?
네, 꼭 바르고 파타야 가세요.
네, 꼭 사주세요.
ซื้อให้ที่พัทยาไปพัทยาซื้อให้
ซื้อให้ที่พัทยานะฮะโอ้แดดบ้านเราก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะแต่ก็ทาได้นะครับผมต่อมาครับยอกครับ
저는 어, 우선 이게 진짜로 주는 게 아니라 뭘 주고 싶냐고 물어보셨으니까 저는 줄 수 있다면은 세뱃돈, 용돈을 주고 싶어요.
คำถามนี้เนี่ยคือเจ้าตัวเขาบอกว่าพี่คิวถามว่าถ้าให้ได้อยากจะให้อะไรคือถ้านะคะคือไม่ได้ให้จริง
ครับ ครับ ครับ
เขาอยากจะให้เงิน
ให้เงิน
ถ้าให้ได้อยากจะให้เงิน
กับใครครับ
ทุกคนเลย
다, 네.
ให้กับทุกคนเลยนะคะเพราะเป็นคำถามที่ถามว่าถ้าให้ได้จะให้เงินเพราะว่าไม่ได้ให้จริงๆ
ให้กับทุกคน อ่า วันนี้ ครับวันนี้ผมศึกษาภาษาเกาหลีได้หนึ่งคำถ้า
네, 오늘 한국어를 배운 건데 만약에 라는 말을 배우신 거예요.
ถ้าทั้งหมดครับถ้าเกิดให้ได้แค่คนเดียวครับ
만약에 한 사람만 고른다면
어, 레오 형.
ให้กับเลโอนะคะ
อุ้ย คุณมีคนให้แล้วนะทำไมถึงให้เลโอครับ
왜 레오 씨는
ทำไมถึงให้เลโอทำไมถึงให้เขา
그냥 주고 싶어서. <laughs>
เขาอยากให้
네, 필요할 것 같아요.
คิดว่าเขาคงต้องการเงินนะคะ
비타민 제품을 사야 되니까. 네.
เพราะว่าเขาต้องซื้อวิตามินไงคะ
อ๋อวิตามินมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
비 타민이 그렇게 비싼가요?
아, 비싸진 않는데 레오 형이 돈이 없거든요. 네.
ไม่ได้แพงมากค่ะแต่เลโอเขาไม่มีตังค์
โอ้ <laughs> เออ